Are you ready? Yes, we are. Are you ready? Yes, we are. ไปกันเลย
ดานวันนี้เราจะมาแข่งลูบหัวกะปิปลาร้ากัน
นะคะกะปิปลาร้าลูบหัวก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ และคนแพ้จะต้องยืนกลางแดด1 นาที ไปเริ่มกันเลย
งั้นไปกันเลย
แต่อย่างแรกอะต้องไปหากะปิปลาร้าก่อนทุกคน หายไปไหนเลยก็ไม่รู้ ทุกคนกะปิปลาร้ามาแล้วก็คือหนูยักษ์
นี่ค่ะก็หนูยักษ์
น่ารักบุ๊กปิ๊กที่สุดเลยบุ๊กปิ๊กแบบยักษ์อะนะ
ไป
เฮ้ย
แกก็ต้องยืนกลางแดดนะ
ยอม
โอ้ยก็ไม่บอกอะว่าไปจับในคอกได้อะ
ไปในข้อกันเถอะทุกคนรอจนขาเมื่อยแล้วเนี่ยไป
ต้องเสียงเบาๆนะคะทุกคน เวลาอยู่ใกล้น้องเดี๋ยวน้องหนี
เอาเลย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  ลูกไม่อยากมาดูใช่ไหม
ในมือเราคืออาหารอาหาร
มือเราคืออาหา ร
อาหาร
อุ้ย มาทางนี้ทำไมอ่ะ อุ้ย สรุปเป็นลูกทั้งคู่นะคะทุกคนก็ไม่ต้องยืนตามแดดทั้งคู่แต่ว่าแคร์หายไปไหนนะไปตามหาแคร์กันเลย
ไป
บ๊ายบายนะเจ้าคาปิปลาร้า เจ้าคาปิปลาร้าใช่ไหม
บ๊ายบายนักกินกะปิปลาร้า
คุกกี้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 คุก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 นกเหลืองที่ชอบแต่งหน้า
หาไม่เจอใช่ไหมล่ะหาไม่เจอใช่ไหมล่ะ
อาหารเลยมาตั้งกายแล้วจะไปไหนกันหรอ คนขับรถทำไมซิ่งขนาดนี้อ้าว
ก็จะเป็นคลิปแล้วไง
ปิดคลิปแล้วเหรอ
ก็ปิดแล้วไง
วันนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะ มันทำไมมันไม่เหนื่อยเลยนะ แต่ว่าเหงื่อออก บ๊ายบาย
บาย